ครับ ผมหลวงจันทร์ เครือมูลครับหลวงบ้านหมู่สิบสามบ้านเด่นโพธิ์ทองครับ ก็ผมก็ประกอบอาชีพครับทำนานะ เป็นอาชีพหลักนะครับ อาชีพรองมาอาชีพเสริมกับเรื่องหมูเรื่องเป็ด เรื่องไก่เรื่องป่าเรื่องงัวนะครับในหมู่บ้านผมนะปลูกพืชผักสวนครัวเหียนะครับ ก็เรื่องหมู ก็ พอจะอยู่ได้นะครับผมก็เลี้ยงมาตั้งแต่ปีห้าศูนย์นะครับหมูนะ งัวก็เลี้ยงมาตั้งแต่ปีสี่หกนะครับงัวก็เป็นอาชีพเสริมนะครับ ไก่นะครับไก่ก็เลี้ยงไว้กินนะครับเหลือกินเขาก็ขาย ปัจจุบันนี้ไข่นะครับถึงวันนี้มันต้องได้ซื้อแล้วครับ มันต้องได้ซื้อครอบครัวของผมนะ เขาอยากไก่ถ้าเขากินเขาก็บุกมากินเองนะครับ เรื่องป่า เป็นที่แรกก็เรื่องป่าในบ่อซีเมนต์นะครับในบ่อซีเมนต์ก็เรื่องเมื่อปีห้าหนึ่งนะครับเรื่องมา ได้มาประมาณสามสี่ปีมานี้นะครับแต่ปีนี้ก็รู้สึกว่ามันมันดีมาก็ได้โครงการต่อยอดมา ได้บ่อซีเมนต์ทำบ่อหนึ่งนะครับบ่อพลาสติกก็ดีนะครับบ่อพลาสติกซ้ำมันมันก็ต้นทุนมันต่ำนะครับบ่อหนึ่งก็เสื่องไปประมาณพันกว่าบาทนะครับพร้อมถึงลูกปลาอาหารนะครับ ก็ มันเป็นสิ่งที่ดีนะครับมันมีกินตลอดปีนะในบ้านผมนะมีกินตลอดปีครับ ก็ เวลามันเหลือกินเขาก็ขายขายก็ขายในหมู่บ้านนะครับกิโลหกสิบบาทมันจึงมีคนมาหาซื้อนะ มันจึงเหลือกินเหลือใจอีกแล้วนะมันเวลาเขากินอย่าง บะลำป่าสมมติว่าป่าเนี่ยเขากิน มื้อนี้เขาอยากจะแลกเปลี่ยนอาหารเขาก็เอาป่าไปขาย ซื้อจิ้นหมูจิ้นยังก็ได้มาหลับครับตามที่เขาเขาต้องการนะครับ ก็พืชผักครับเป็นฟัก นะครับก็ปลูกในบ้านปลูกถั่วนะครับฟักกาดฟักจีฟักไฟหอมดวน พริกมะเขือมันจะปลูกกันในบ้านเนี่ยครับมีกิน กับว่าฟักนี่มันต้องปลูกตามฤดูนะครับเวลาฤดูผักกาดมันก็ปลูกผักกาดนะครับ อย่างฟักแคบฟักปังนี่ก็ปลูกไปตามฤดูกาลของมันนะครับช่วงนี้เป็นฟักแคบฟักปังนี่มันก็นักนะครับ ผักกาด นี่ครับผักบุ้งแล้วก็วานกินนะครับ มันแทบครับ ที่จริงแล้วนะครับผมก็แนะนำให้คนในหมู่บ้านชุมชนของผมนะครับเอาปลูกพืชผักสวนครัวนะครับเอาน้อมนำเอาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเบิ้ลนะครับเอามาทำมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ทุกครอบครัวเดี๋ยวเขาก็ทำตามกันหลายครอบครัวแล้วนะครับอย่างในหมู่บ้านผม อย่างลูกบ้านผมก็หลายๆครอบครัวละ ที่ได้ ได้เฮียนหู้นะครับเฮียนหู้เพราะบ้านผมเนี่ยค่ายว่าเป็นศูนย์เฮียนหู้นะครับศูนย์เฮียนหู้ชุมชนหมู่สิบสามเนี่ยครับ ก็เลยแนะนำให้ลูกบ้านนะครับคนในหมู่บ้านชุมชนก็ หลายๆครอบครัวนะครับที่เขามาเนี่ยกันมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ผมก็ พอไปศูนย์เฮียนหู้ในหมู่บ้านนะครับ พืชผักสวนครัวผมก็ปลูก ตามฤดูกาลของมันนะครับพริก ดังนั้นนะครับ ผมอยากให้เชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ไหนก็ได้นะครับ อยากมาแอวดูนะครับ มาแอวพอครับ มาแอวพอบ้านเด่นโพธิ์ทองบ้านหมู่สิบสามนี้นะครับบ้านปหลวงจันทร์นะครับ มาแอวมาเยี่ยมนะครับ เป็นพืชเศรษฐกิจพอเพียง ครอบครัวเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
เออหยอดกันไปนี่
เออเป็นหยังถ้านะ